สุเจ้า สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็สิพาพี่ๆ เพื่อนๆ ไปเอ็ดแนวกินคือเก่าค่ะ อันนี้ก็เป็นสองเอื้อยน้องคือเก่านะคะ พี่โค้ดกับน้องไกด์นั่นเอง และก็มีคนถามนะคะว่าเตียงที่พ่อเด็กน้อยสองคนนี้เอ็ดเฮอใช้งบประมาณเท่าไหร่ ติ๊ดน้อยไปถามมาแล้วนะคะ มีสิ่งที่ซื้อนะคะ 90 บาท เป็นอันรองขาเตียงค่ะ เพื่อบ่ให้ขาเตียงมันขูดกระเบื้องนะคะ และนอกนั้นน่ะบ่ได้ซื้อ เป็นวัสดุที่มีในบ้าน เหล็กก็เหล็กเหลือค่ะ สีก็สีเหลือ ไม้ก็เอาไม้อยู่แถวๆ เฮือนนั่นแหละค่ะ ละเว้า ตอนนี้ติ๊ดน้อยก็กำลังเทน้ำมันเก่านะคะ ใส่ขวดไว้ค่ะ เอาไว้ไปขายเนาะค่ะ และมื้อนี้ติ๊ดน้อยก็ได้มิ้มมาค่ะ ติ๊ดน้อยก็เลยสิเอามาปิ้งนะคะ เมนูมื้อนี้นะคะ ติ๊ดน้อยก็สิเอ็ดต้มจืดมะระยัดไส้ค่ะ ก็สิเสิร์ฟวุ้นเส้นไปนำนะคะ วุ้นเส้นก็เหลือถุงสุดท้ายพอดีเนาะจ้า และตอนนี้นะคะ ติ๊ดน้อยก็สิสับหมู เพื่อเอามาทำไส้เสิร์ฟมะระของเฮานะคะ วัตถุดิบก็ตามมีตามเกิดในห้องครัวเฮาเลยค่ะ <laughs> บ่เน้นครบเน้น แต่ว่าเสิร์ฟแต่ไปก็แซ่บ และบ่ฮู้สูตรมันเป็นแบบเลยนะคะ ติ๊ดน้อยแอบเสิร์ฟไข่ลงไปนำ เพื่อให้มันจับโตกันนะคะ เมนูนี้ก็บ่ได้เอ็ดเหิงแล้วนะคะ จนลืม แต่ก็คืออยากกินมะระขมๆ เนาะค่ะ และเฮาก็มาลุ้นกันว่าไส้มะระเฮาสิโปดหรือว่าทะลุหรือเปล่านะคะ หรือว่ามะระเฮาสิแตกอยู่บ่ เอ็ดไปนี่ก็ลุ้นๆ มาต่อเมนูที่สองเลยนะคะ ในหัวนี่ก็คิดว่าจะทำเป็นผัดพริกแกงไก่ แล้วมาเบิ่งหน้าตากันนะคะ ว่าผัดพริกแกงไก่ของติ๊ดน้อยนะ มันจะออกมาเป็นแบบนั้นไหม การทำอาหารของติ๊ดน้อยนะคะ มันบ่ได้ขึ้นอยู่ว่าเครื่องต้องครบไหม แต่มันขึ้นอยู่กับติ๊ดน้อยอะมีวัตถุดิบเตอ ติ๊ดน้อยอะเสิร์ฟหมด แบบว่ามีเตอนำตู้เฮาก็เสิร์ฟไป อย่างเช่นมื้อนี้นะคะ ก็คิดว่าตัวเองอะมีพริกแกงแดง แต่บ่ค่ะ มีพริกแกงแบบสีออกประมาณนี้ แต่สำหรับติ๊ดน้อยก็ใช้ได้คือเก่าค่ะ มีเตอเฮาก็เสิร์ฟไป ออกมาก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ ก็พอผ่านอยู่เด้เนาะค่ะ มาต่อเมนูต่อไปดีกว่านะคะ เบอร์ตองก็บ่มี ย่างไปแบบนี้เลย แต่ก็ต้องฟ้าวพลิกเนาะค่ะ มันไหม้เร็ว และตอนนี้ติ๊ดน้อยก็กำลังตักแกงจืดมะระยัดไส้เนาะค่ะ แล้วอันนี้ก็ผัดพริกแกงไก่ค่ะ และอันนี้ก็เป็นโทโทของมื้อนี้นะคะ มีแกงจืด มีผัดไก่นะคะ แล้วก็ปิ้งมิ้มค่ะ แล้วก็มีน้ำมิ้มนะคะ เทเสิร์ฟแบบแซ่บๆ เลย เมนูที่เด็กน้อยมักมื้อนี้ก็ปิ้งมิ้มค่ะ เพราะว่ามันหวาน เบิ่งแม้พากันแห่นไม้อย่างคัก ไทเพิ่นก็พากันสลับกันแห่นเด้ <laughs> ขอโค้ดบ้าง ขอไกด์บ้าง พุ้นเด้ ไทเพิ่นก็พากันสลับกันแห่น เมนูที่ขายดีมื้อนี้ก็ปิ้งมิ้มนะคะ เถิงผู้ใหญ่เถิงเด็กน้อยมักกันหมด เป็นเมนูที่นานๆ ทีมีครั้งเนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่ค่อยเห็นกันง่ายๆ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ที่รับชมมาฮอดตอนนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพจติ๊ดน้อยหั้นนะ เฮือนำเด้อ ฝากเอ็นดูติ๊ดน้อย ฝากเอ็นดูเด็กน้อยสองคนนะคะ พี่โค้ด น้องไกด์ และครอบครัวติ๊ดน้อยนำเด้อ สุดท้ายนี้ก็มาเด้อค่ะ สุเจ้า มากินข้าวนำกันค่ะ